วัยรุ่นเหล่าที่เดจบมาไปมาเลวบต้องการที่จะเหยนต่อในะระดับมหาวิทยาหลัยหรือวา่ายาอาซีพและแถมยังมีอัตราการยุติการเหียนในชั้นมัธยมต,ต,ต้นและต้นปลายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจึงกล่าวลาวส์ s นส must be here l a วส today สำหรับทานได้ที่ว่าอยากพาดข่าวสารประเทศลาวอย่าลืมกดติดตามซองของเฮาไว้สำหรับหัวข้อ,ขอที่ว่าเฮาอยากจะนําเสนอในื้อนี้ก็คือวัยรุ่นในลาวที่เหียนจบมาปลายมาเลวบ่ตองการที่จะเหียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยหรือว่าสายอาสิพต่างๆและก็ยังมีอัตราการยุติการเหียนหรื่าการปะลหลักการเรียนการออกของเหียนของวัยรุ่นที่เรียนอยู่ในชั้นมัธยมตอนต้นและตอนปลายมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งว่าเฮาก็จะเห็นได้จากหลายข่าวที่ว่านําเสนอในลาวย่างต่อเนื่องเรื่องของการที่นักเหียนปลหลั การเฮียนหรือว่าออกคงเฮียนลายขึ้นส่วนหนึ่งก็ไปขายแหงงานในต่างประเทศเนาะซึ่งว่าเขาวนี้มันเกิดขึ้นในช่วงโควิดเนาะที่ว่ามีนักเฮียนประหลักการเฮียนหรือว่ายุติการเฮียนเพิ่มขึ้นและจนมาถึงปัจจุบันการออกคงเฮียนของนักเฮียนในสั้นอ่าผลตั้งแต่มัธยมตอนต้นตอนปลายนี่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะซึ่งว่าสาเหตุกัมาจากหลายปัจจัยเนาะเชิงว่าลักเล่ากับมาจากความยุงยากขัดสนในครอบครัวเพราะว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาการทํามาหากินหรือว่าการอ่าใช้ชีวิต ของคนเหล่าหรือว่าคนทั่วโลกอะไรมันก็เปลี่ยนไปรลายสมควรเนาะเพราะว่าต้องได้ปรับเขากับยกกับสมัยที่ว่ามันเกิดขึ้นคือในชน่วงโควิดหลายคนยอมหวบว่าเศรษฐกิจครอบครัวย่ำแย่เนาะฉะนั้นจึงเฮ็ดให้หลายคนเนาะเด็กน้อยหลายคนที่ว่าอยู่ในครอบครัวที่ทุกข์ยากต้องได้ปละหรือว่ายุติการเฮ็ียดไว้ก่อนเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจครอบครัวมันบกเกื้อํานวยฉะนั้นต้องได้ยุติเนาะคือจำใจยุติละกา ปัจจัยต่อมาที่เอาเห็นนํากันเรื่อยๆก็คือเรื่องของการเดินทางไปเฮียนทีมันไก่นนระยะทางจากบ้านไปเฮียนแมนไก่เพราะว่าในเขตสุรบทหรือว่าต่างแขวงของเหล่านี้มันจะมีแต่บางสั้นคือบางบอนบางบ้านเราก็จะมีหอแต่โมซีแล้วก็บ่ิโมหามโมหกมเจ็ดแบบนี้เราก็ต้องได้เดินทางไปต่ออีกหมู่บ้านหนึ่งหรือว่าอีกเมืองหนึ่งสั้นการเดินทางไปโตในทีมันทางไก่ก็เหตุให้เขาเจ้ายุติการเฮียนโดยที่ว่าจําใจะแหละเพราะว่าเขาบ่อยากไปบ่อยากเดินทางไกลแล้วก็ บางคนกับบริมีสถานะดีอาจจะบมีภานะในการเดินทางแบบไปกลับแบบนี้เนาะก็จะเห็นให้จําเป็นต้องได้หยุดและตัวต่อมาก็คือแห่งจุงใจจากสังคมแน่นอนเราจะเห็นนากันเรื่อยๆอยู่ทั้งภาคใต้ของเราในเขตสุรบุตรต่างต่างตั้งแต่แขวงสวัสด์เขียลงไปพุ่ละจนหอดจำประซักเนาะก็จะเห็นนากันเรื่อยๆว่าแห่งจุงใจจากสังคมก็คือหนึ่งก็คือการสักส่วนกันไป เฮดเวียกในต่างประเทศก็คือสักส่วนกันไปขายงานในประเทศไทยซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่เขาเห็นกันเรื่อยๆบางทีมูที่ออกของเฮียนก่อนแล้วไปขายงานในต่างประเทศกลับมาสักส่วนเอามูที่เหียนอยู่ให้ออกของเฮียนแล้วกลับไปขายงานในต่างประเทศแบบนี้ก็เห็นหลายเนาะโดยเฉพาะอยู่ทางภาคใต้คือฮาวาและทางบ้านเกิดของเราอยู่ในแขวงสวรรคเขตส่งแขวงสวรรคเขตนี่ถือว่าเป็นแขวงหนึ่งที่มีคนเล่าไปขายงานในประเทศไทยหลายที่สุดและก็ตั้งแต่ช่วงอุยุที่ว่าไปขายงานอยู่ไทยหลายที่สุดก็คือสีปลายปีตั้ง สิบห้าสิบแปดสิบเก้าปีหรือว่าสาปีช่วงนี้เนาะคือไปขายให้งานไลายและก็ส่วนหนึ่งกะก็คือติดลิียนท้งนั้อยู่น้ำบ้านก็คือออกมาแล้วอาจจะไม่ได้ไปใส่กันอยู่น้ำบ้านะแหละตั้งใจ่บยักเฮียนเนาะเลอลาสุดเสือวันไลทานก็จะเห็นข่าวที่ลงตามฟีดต่างๆที่อยู่ในโซเชียลโดยเฉพาะเฟซบุ๊กแลวก็มีข่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของนักเฮียนนักศึกษาที่ว่าต้องการอยากจะเข้าไปเฮียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยแห่งชาติทางสีแห่งของเหล่าก็คือตัวเลขมันหน่อยกว่ากำหนดนะเชิงวันไลทันที่เห็นแล้วก็ตก เพราะว่าในปัจจุบันนี้เห็นได้ชัดเจนว่าคนเรานี่ต้องการอยากจะเทียนต่อหน่อยลงต่างจากสมัยรุ่นที่เฮาเรียนอยู่เนาะก็คือมีความกระตือรือร้นและก็คนข้างจะได้ญาติกันในการเข้าเทียนเนาะเพราะว่าอยากได้โคต้าอยากได้ตัวเลขในการเข้าไปเทียนในมหาวิทยาลัยแห่งชาติในแห่งต่างๆเนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้คนไปลงทะเบียนในการเทียนต่อนี่ถือว่าน้อยกว่าที่ประเมินไว้เนาะก็คือเขาจะให้บึ่งทั้งหมดเลยในสี่มหาวิทยาลัยที่ว่าเขามีอยู่ในเหลาวก็คือมอส อมอสสมหาวิทยายลัยสุพรรณบุรีที่อยู่ล่วงพระบางและก็จะมีมหาวิทยายลัยสวรรณเขตอยู่ทางภาคกลางตอนใต้และก็มีมหาวิทยายลัยจัปาซักก็คือพลอยู่แขวงจัปาสักและก็มีมอสสที่อยู่ดงโดกมหาวิทยายลัยแห่งชาตินึ่งว่าอัตตาทีวาคนาสิเขาเหียนคือมหาวิทยายลัยสุพรรณศุนีเนาะอยู่ล่วงพระบางคนต้องการาความต้องการนักเรียนนักศึกษาทั้งหมดแม 1, นน่นคนเนาะอันนี้ก็คือก็คือแบบมหาวิทยายลัยเขาเจ้าสามารถรองรับได้แต่ว่าคนไป สมัครเขาเหียนแท้ๆเพียงแต่484คนถ้าว่าคิดลายเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตกอยู่ที่30.9%ของความต้องการหรือว่าความสามารถห้องหับนักศึกษาได้ทั้งหมดอันนี้สําหรับมหาวิทยายลายัยสุพานวบุรีคนเข้าไปลงทะเบียนเหียนเพียงแต่484คนหรือว่าคิดเป็น30.9%เท่านั้นเนาะที่ว่าเขาไปสมัครและต่อมาก็คือมหาวิทยายลายัยสวรรคเขตหรือว่ามคอที่ตั้งอยู่ทงางภาคกลางตอนใต้ก็คือแขวงสวรรคเขตนั่นแหละต้องการทั้งหมดอยู่ที่1ึ 1,516คนแต่ว่าคนเข้าไปสมัครเขียนเพียงแต่2 7 1คนเนาะ2 7 1คนถือว่าน้อยลายทาเบิ่งจากโคตา้าเนาะคิดเป็นสัดส่วนเพียงแต่17.8% 17.8%ที่ว่ามีนักศึกษานักเรียนที่ว่าไปลงทะเบียนที่จะเรียนต่อนะลล้ากะ็มหาวิทยาลัยจำปาศักดิ์นวรือว่ามอจอที่ตั้งอยู่แขวงจำปาศักดิ์นอะอยู่ทางภาคใต้ของหลาาความต้องการทั้งหมดเลยแมน1,405คน หนึ่งพันสี่ร้อยกับห้าคนเนี่ยนี่มันความสมรรถ้องหับได้ทั้งหมดแต่ว่าคนไปสมัครเขียนแท้ๆเพียงแต่สองร้อยกับสาเอ็ดคน200สองร้อยสเอ็ดคนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มีแต่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเนาะซึ่งว่าเห็นได้ชัดเจนว่าความต้องการเขาไปเชยนต่อนในระดับมหาวิทยาลัยมันต่ำลายนอกระกูสยดท้ายก็คือมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยแห่งาศาสตร์รือว่ามอสอที่ตั้งอยู่ลดงโดกอยู่ในนครหลงวงงจนเนาะก็คือ ขออภัยความต้องการทั้งหมดเป็น6,688คนที่สามารถห้องรับได้ทั้งหมดึังหว่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติที่ว่าอยู่ดงโดกนี่ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วเนสังว่าคนจากหลากหลายแคว้นกับคามาเหียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติอยู่ดงโดกเนาะก็คือต้องการทั้งหมดเป็น6,688คนแต่ว่าคนสมัครมารมเหียนเป็นเกินกว่าโคตาที่สามารถรับได้ก็คือ7,440คน 7,440คนและก็คิดเป็นสัดส,ส่วนก็นคือ111.2%อันนี้เห็นได้ชัดเจนว่าผู้คนจากต่างแขวงเนาะเข้ามาที่นครหลวงเวียงจันทน์เพื่อที่จะมาลงทะเบียนเรียนอยู่ที่ดงโดกซึ่งมีมหาวิทยาลัยเดียวที่ว่ามีคนเข้ามาสมัครเรียนเกินโควตาที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสามารถห้องรับเนาะซึ่งอยู่นครหลวงเวียงจันทน์อันนี้เห็นได้ชัดเจนว่าคนที่อยู่ต่ามต่างแขวงอยากจะเดินทางเข้ามาอยู่เมืองใหญ่ลายกว่าที่จะเรียนอยู่ในแขวงของตนบางทีคนอยู่จะประสักก็มีมหาวิทยาลัย แต่โบเฮียนแต่เดินทางขึ้นมาเฮียนอยู่อ,อยู่ที่อยู่เวียงจันทร์พี่เอ้องเพราะว่ามันก็มีไรปัจจัยที่ที่เป็นแบบนั้นซึ่งว่าข้าพเจ้าเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่อยู่สวรรค์เขตแต่ว่าตตะกรบมีมหาวิทยายลัยก็ต้องเดินทางขึ้นมาเฮียนอยู่ที่มหาวิทยายลัยแห่งศาตร์ก็คืออยู่ที่ดงโดก็คือมอสอแนละเนาะสังเกตได้ว่าคนเข้ามา,าไลในส่วนนี้เนาะก็คือนักเรียนที่จบใหม่เนี่เขามาไลาเพราะว่าในเวียงจันทร์นี่นะระบบการศึกษานี่ทาเทียบกันแล้วมันก็จะดีกว่าทุกมหาวิทยายลัย ก้วาวเด้เลยเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ท่านสมัยกว่าถ้ามียังอัปเดตจากกระชวงศึกษาเนาะคืออยู่ทั้งโมสอนเน่ยกะ จะหาผู้ได้ไวกว่าและก็ปฏิบัติได้ไวกว่าเนาะเพราะว่ามันมีหลายอย่างอำนวยความสะดวกและหลายคนก็บเบิ่งว่าท้าเฮียนจบจากมอสอนอยู่ดงโดกเนาะก็จะหาวอยากเห็ุงานทําได้ง่ายเพราะว่านครหลวงเวียงจันทร์ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ที่มีธุรกิจต่างๆที่ต้องการอยากจะจ้างบุคลากรต่างๆเนาะที่ว่าเขาไปบรรจุในแต่ละตําแหน่งรวมทั้งภาคลัฐนำเนาะฉะนั้นหลายคนจึงเลือกตัดสินใจเขามาเฮียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติหรือว่าอยู่ในเวียงจันทร์เพราะว่าจบแล้วอาจจะบริการบ้านอยู่นครหลวงเวียงจันทร์หาอยากเห็ุงานทํามันง่ายกว่า นอกจากข้อมูลให้ได้ชัดเจนว่าความต้องการศึกษาต่อของวัยหนุ่มเนาะหรือว่านักศึกษานัก,นนกศึกษาที่ว่ดจบใหม่มันมันน้อยลงเนาะซึ่งว่าเขาไ่อยากเหียนถ้าเป็นมาก่อนญาติากันเขาเหียนแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาจา้าบ่อยากเหียนเนาะก็คือมันมีหลายสาเหตุเขาใช้เบิ้งสาเหตุที่หนึ่งแน่นอนเนาะสถานะครอบครัวเนาะก็คือมันยุ่งยากอาจบ่สามาถจะส่งลูกเรียนโตได้เละก็ยิงในแบบสถานการณ์หรือว่า สถานการณ์ปัจจุบันในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ e h, แบบนี้ทุกอย่างแพงเศรษฐกิจครอบครัวบางคนเขาเจ้าก็อาจจะบดอดีมีรายนะกับบสามารถที่จะส่งลูกเียนได้และลูกก็จําเป็นตรงได้ยุยุติการเหียนนพอแต่ในระดับสั้นม .7 หรือมไปพอแล้วเราก็ไปหาเวียอเข็นงานทําอาจจะไปใครงานอยู่ต่างประเทศอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่วัยรุ่นหรือว่าวัยหนุมห่มสาวเขาเจ้าเลือกเห็ุเนาะลวก็ตัวต่อมา บางคนก็คิดว่าออหาเงินก่อน <_ d ata> เฮ็ดเวียกไปก่อนจังคอยไปเหียนควบคู่กันแต่สุดท้ทยแล้วก็บ,บ่คอยได้เหียนเนาะถ้าว่าไปเฮ็ดเวียกแล้วมันก็บ่คอยมีเวลาหรือบ่เฮ็ดเวียกไปแล้วก็ะมีเวียกเห็นหละบอ่อยากเฮียนต่อแล้วก็เลยว่ายกเลิกไปเลยแล้วก็เลยว่าบ่ไดเหียนและตต่อมาแน่นอน,นเขาเจ้าเขาเจ้าบ่เสื่อมันว่าการศึกษานี่จะช่วยยกระดับชีวิตการเป็นปอยู่ของเขาเจ้าบางคนบ่งว่าการไปเหียน4ปีหปีมันเสียเวลาในการทำมาหากินเพราะว่าบางคนเขาก็ไปสั่งในสั่งโตเพราะว่า รุ่นน้องเขาอาจจะเห็นรุ่นอ้ายรุ่นเอื้อยที่ไปเฮียนจบมาแล้วบรดเหตุเวียกบ่มีเวียกเหตุงานทำอาจจะบรดเหตุน,น้ำหลัดบอดาเหตุน,น้ำมีกรสนบางคนก็นกลับเมื่ออยู่บ้านเตะฝุ่นที่เขาเอื่นกันว่าปริญญาตาปริญญาเตะฝุ่นเนาะเขาก็จะเห็นกันอยู่เรื่อยๆเพราะว่า,าคนเราที่วัดจบไปลบแล้วเนาะจบระดับปริญญาตินี่บอเหตุเวียกนี่ก็ไล่ นะเพราะว่านึงมาจากเข้าตลาดเนาะรัดก็มีโคตา้าแล้วก็ต้องวิ่งเต้นต้องใช้เงินใช้คำต้องมีเซ็นมีซ้ายถ้าว่าบบมีการยากสมเมงินนี่เนาะเขากับฮู้ๆน้ากัน,น,กนอันนี้ก็คือเรื่องจริงเนาะฉะนั้นเนาะหลายคนก็นเลยคิดว่าบ่สมันต่อกับการศึกษาว่าจบมาแล้วชีวิตการเป็นอยู่มันจะดีขึ้นเพราะว่าบางคนจบแล้วก็มาเตะฝุ่นอยู่บ้านละละเนาะนะแล้วก็ต่อมามันเกิดปรากฏการณ์ย่อท่อเลยว่าเกิดความยอ่อท่อตั้งแต่ยังบม่ทันได้เหียนเพราะว่า อาหูู้กันอยู่ว่าทุกอย่างมันใช้เงินแล้วก็ใช้เส้นสายในการวิ่งเต้นเนาะบางคนคิดว่าเรียนจบไปก็บ่มีเวียกเฮ็ดงานทําดอกบางทีสิเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยต่างๆก็บางทีก็ยังได้จ้างได้อ่าใช้เนถ้าว่าอยากเขาเรียนในจุดนึงที่ว่าเฮาต้องการายได้ายนึงเนาะ และโจามาแล้วเนาะก็ต้องใช้เงินใช้เงินบพอซูโมเน่นะต้องมีเซนเม่ใาในการวิ่งเต้นเพื่อหาตำแหน่งดีๆหรือว่าบทเหตุเวกดีๆที่มันมันคงที่เขาเอิ้นกันเนาะแต่ที่จริงเวกงานเนี่ยอยู่ใช้มันกับมันคงมันขึ้นกับตัวเฮาเองเนาะเพราะว่าบางทีนี่นะไปะเหตุนําองค์กรใหญ่ๆมันก็่ปด้มันคงบางที่เขาไปเหตุผิดอันใดหนึ่ง เขาก็ถึกไหลออกคือเก่าซะนั่นเนะความมันคงมันอยู่ที่โตเฮาเนาะก็คือ,อลูกตาชีตาส่สนไลกาจันจยอเท่าแบบนี้ว่าจบมาแล้วแข่งกับลูกเจ้าลูกนายหรือว่าลูกผู้ใหญ่ผู้โตเขามีเงินแบบนี้ก็แข่งกับเขาไม่ได้นะก็อาจจะบุญยักยันตั้งแต่ต้นตเลยเนาะและ้วก็โตต่อมาในเราบ่มีคันแบบเงินเดือนตายโตสมมติว่าจะจบปริญญาตรีปริญญาโทรปริญญาเอกมาก็ เขาจ้างสำนีน่ะขันเจ้าพอใจเหตุเจ้ากระเหตะบแม่นว่าปริญญาตีได้เท่านี้ปริญญาโทษได้เท่านี้ปริญญาเอกได้เท่านี้บาะบ่บบคอยเห็นอยู่เราบุคอยบ่คอยเห็นเลยคือเขาจ้างอัตราจ้างเท่านีน้เจ้าอยากเหตุเจ้าพอใจเหตุ ับเงินเดือนเท่านี้กระเฮ็ดเจ้าชิจบยังมากระส่างแต่คอยจังได้ซ้ำนี่ถ้าเจ้าพอจะเฮ็ดก็คือเฮ็ดดอกเงินเดือนกระตมนั่นดอกอันนี้ก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนเราเขาเจ้าอยากเฮียนสูงอาจจะเฮียนในคันปริญญาตรีกรเ็เรียวเนาะยกเว้นว่าลูกเจ้าลูกนายหรือว่าคนมีสืส่งทางสังคมหรือว่าคนมีสถานะทางสังคมอาจจะอยากยกระดับเนาะเพื่อเอาหน้าเอาตาในสังคมเขาเจ้ากับไปเฮียนต่อแต่ถาสิไปเฮียนมาแหละยกระดับมาแหละเพื่อเอาแบบคันเงินเดือนให้มันสูงบอกเลยว่าอยู่เราบ่มี และก็าบางส่วนเราก็เห็นว่าการไปขายให้งานในต่างประเทศเนาะมันดีกว่าจบมาแล้วจบมาเช่นหมาบม่ต้องเชียนต่อศึกษาต่อเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาบางคนเบิ่งตยังซี่เนาะไปขายให้งานเกาหลีญี่ปุ่นแบบนี้เนาะไปไทยอาจจะไปทางเลือกที่ดีกว่าเพราะว่าจบมาแล้วในเงินเลยเนาะก็คือไปเฮดเวียกได้เงินเลยอาจจะบริเสียเวลาในการเหียนเนาะก็คือใช้เวลาเต็มที่กับการหาเงินหาคำสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะบางส่วนเขาเจ้าก็คขีดแบบนี้และวิกฤตเศรษฐกิจ แบบในปัจจุบันเนาะบัวกกับภรยพิบัติธรรมศาสตร์เกิดขึ้นน้ำท่วมไร้แบบในปัจจุบันเนี่เนาะปีนี้เนาะไทยปีนี้หรือว่าปีหน้าเนี่ยคนเราอาจจะเข้าไปประเทศไทยในไร้ขึ้นเนาะก็คือช่วงได้ที่ว่ามีน้ําท่วมเกิดความลําบากในครอบัวาชุมว่าว้ิบัติธรรมศาสตราเขาก็บอกมีเวียกเหนอยังแหละ,ละก็อย่างหนึ่งก็มันก็ อึดอยากเนี่ยเวลานำท่วมให้ท่วมนาเนี่ยบ่มีเขากินบบมีอย่างแบบนี้เนาะเสบียงมันบบเพียงพอสิเข,ข,ข้าก็ไป้ายให้งานอยู่ไทยโดยเฉพาะอยู่เขตชนบทที่อยู่ต่างแคว้งเราทางภาคใต้ของเรามันจะเป็นแบบนั้นขั้นเกิดภัยพิบัติธรรมศาสตร์นำทววร้ายแบบนี้เนาะชนใหญ่เขาเจ้าก็จะเลือกแบบไป้ายให้งานในต่างประเทศลายเนาะและ้วก็โตโตมาเขาอยากฝากเถึงรุ่น,น้องที่ว่ากําลังเฮียนอยู่มอปลายหรือว่ามอต้นก็แล้วแต่เนาะหรือว่าจบมาแล้วเนาะ เรื่องของการศึกษาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนาะคันเขามีการศึกษาติดโตว้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเขาสิได้ใส่หรือบ่ได้ใส่ก็แล้วแต่แต่ถ้าเขามีไว้เน i, ี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นอยากให้น้องหนุ่มใจเย็นๆเนาะแล้วก็คอยคิดพิจรารณาเพราะว่าเขาอาจจะใส่อารมณ์ไรในตอนที่เขาอยากออกโรงเรียนหรือว่าอยากหยุดตีกันเรียนนี่นะคันเขาคิดดีๆคิดก,กว้างๆคิดไปถึงอนาคตนี่บางทีเนี่ยเขาจะเห็นความสําคัญของการศึกษาว่าการมีความรู้นี่มันดีกว่าแต่ว่าบางคนเขาเจากับบ,บยอยากเรียนต่ออยากออกมาเฮ็ด อาจจะเสียเวลาสีปีหปีขั้นว่ามหาเงินสีปีหปีอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้อไอ้หลายคนกะคิดยังสั้นแต่ว่าข้าเจ้าเองเนาะก็คือเรียนจบมาลวก็เรื่องวุฒิการศึกษาใบปริญญายัางต่างๆปัจจุบันนี่ก็บบริษัทเนาะแต่ว่าได้ใัทความหูคือใบประกาศอย่างในบริษัทละแต่ว่าเขาได้ใัทความหูคือข้าเจ้านี่ยเรียนจบอยู่มาหาวิทยายลัยแห่งชาติคือกันเนาะก็คือจบสายการเงินการธนาคารและกะหลังจากจบในปี2 0 1 2 2 0 1 3นเนาะ คือออกมาปุ๊บก็ได้เขาไปเฮ็ดเวียกกับธนาคารเอกชนแห่งหนึ่งเนาะธนาคารเอกชนแห่งหนึ่ง3ปีเนาะเห็ดอยู่นาน3ปีรู้สึกว่ามันตอบโจทย์เนาะคือเขาต้องการอ่าเป้าหมายเฮาเฮาคือเฮาต้องการเงินเนาะและก็ต้องการประสบการณ์นในเวลาเดียวกันะนั้นเนาะในเมื่อเรื่องเงินนี่มันตอบโจทย์เขาพจาก็เลยตัดสินใจออกจากหันแล้วก็มาเหตุธุรกิจเ,เ,เล็กๆน้อยๆแล่คือซุมเมอนี้ยเนาะคือทุกวันนี้เนาะ เรี่องที่เขาเห็นนี่เขาประดได้ความหูจากการศึกษาเลยก็คือแบบได้จากศึกษาแบบเอาเองเนาะกรศึกษาเพิ่มเติมแบบนี้เนาะศึกษาตามเน็ตศึกษาตามยูทูบอย่างแบบนี้เนาะก็คือเรื่องของการถ่ายทําตัดตอ่อการจัดสตูดิโอการเหตุเกี่ยวกับเรื่องของมีเดียเนาะสึ่งว่าเขาไ้เรียนในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยแห่งชาติแต่เรียนโดยตนเองซุมือนี่ก็บริสไทเลยความหูจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติน่ะก็คือได้ความหูที่ห้าโดยตนเอง นอกส้นนั้นเนาะนงนุ่งทีวาอยากจะไปเหียนหรือว่าอยากะไปเรียนนี่พิจารณาให้ดีเนาะว่าเอาผมหรือยังที่ชมมหมดว่าสีเรียนกับเอาให้มันเต็มที่เลยคันว่าสิไปหาเงินก็ให้มันเต็มที่เลยเขาต้องมั่นใจว่าเขามีความผู้เพียงพอสมารรเอาตัวรอดได้โดยที่ว่าโปตงศึกษาเพิ่มเติมคันเขาคิดว่าโอเคเขามีความรู้ความสมัรถพอแล้วเนาะเฮ็ดเวียกเลยดีกว่านาะเพราะว่ามันสิบ่เสียเวลาในการสั่งเนื้อสังโต๊ถ้าว่าประสบความสําเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยมันก็จะเห็นให้เขามีเวลาใความสุข เราหาความสุขให้กับชีวิตตนเองเพราะว่าในปัจจุบันนี่มันมีหลากหลายอาชีพที่เมตต่มหาวิทยาลัยแห่งศาต์เองกะบวาสามารถที่จะซ้อนได้ตัวอย่างคือเรื่องของหลักสูตรการขายเครื่องออนไลน์แบบจริงจังและก็เรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าผู้ที่ว่ามีอิทธิพลในโลกออนไลน์นหรืเรียกว่า YouTuber ยูทูบเบอร์ยางต่างๆที่มันเป็นอาชีพใหม่ที่บบมีหลักสูตรในกระทรวงศึกษาอย่างแน่นอนเอาเชิงว่าอันนี้ก็เป็นอีกทั้งเรื่องหนึ่งที่มันสามารถสั่งเงินได้เป็นกออเป็นกำถ้าว่าเราเห็นยังด้วยความตั้งใจคือข้าพเจ้าเอกก็็ีหลัๆคืปนบ ว่าค่าใช้จ่ายก็รายอยู่แต่ว่ารายได้มันก็รายเชนเดียวกันคันว่าเขาตั้งใจในการที่จะเฮ็ดเนาะบาจจะเป็นตกไปเทียนก็ได้แต่ให้เขาคิดให้ดีว่าการศึกษาก็เป็นสิ่งที่ดีการมีความรู้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่ถ้าว่าเขามีความรู้แล้วก็เฮ็ดเลยซะหาเงินเลยดีกว่าเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะนําเสนอในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้ับสารดีๆสาหรับท่านที่ว่าเบิงรายการเขาอยู่คิดแทนจังไดกับพวกครอบที่ว่าเขานําเสนอมาเนาก็คือวัยรุ่นเหล่านี้ที่ว่าจบม .7 แล้วบ่อยากยนต่อในสายอาชีพแล้วก็ อัตราการยุติการเหยียนหรื่าการออกของเหียนของัยรุ่นเหล่านี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆยอนอยางโดยขาเจ้าจึงบทยากยนน่อถ้าใดมีความคิดความเห็นในดแสดงความคิดความเห็นไว้ภายใต้คอมเนมเนต์ของเฮาและข้าพเจ้าจะเข้าไปตอบด้วยตนเองสําหรับท่านที่ว่าเบิ่กรายการเฮาอยู่ถ้าคิดว่ารายการของเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยากซัพพอร์ตอยากจะให้กําลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง่าการกดติดตามช่องถือเป็นสองทางเดียวที่จะเหตุให้ทีมงานของเฮามีรายได้และก็มีกลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆหรือท่านใดอยากจะห ถักมาตามคอนแทคที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลยอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเราด้วยการกดติดตามช่องข้อบใจ Subscribe my channel to support our team and watch more video